แสดงว่ามันทำ HP อะไรวะ
เจอกันอีกแล้วคันเนี้ย
เจอกันอีกแล้วคันนี้ไงเจอ SP ซะด้วย
เอ้ยคันเนี้ย
เฮ้ยทำไมมันออกตัวเร็วจังวะ มา มา มาดิ มาดิ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในการทำ HP อีกเช่นเคยนะครับผม 636 นะที่รอบที่แล้วมีน้องขอมาหลายคนแล้วก็ยังทำไม่ได้สำเร็จนะทุกคนนะรอบนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำให้มันสำเร็จนะทุกคนนะแล้วก็ลุงจะแถมแบบไล่เบาไปอีกแล้วนะทุกคนนะด้วย GG ตัวใหม่ที่ลงล่าสุดนะครับผมก็เลื่อนไปดูคลิปล่าสุดได้เลยนะครับผมแล้วก็มีวิธีสอนการติดตั้งด้วยนะครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาทำการทำ HP กันเลยครับผม 636 นะครับผมดูว่าจะแรงขนาดไหนนะครับผม